สวัสดีกันนะคะทุกๆคนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดจะมาอัปเดตข่าวของลิซ่าอยู่ด้วยกัน2เรื่อง ซึ่ง2เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆของลิซ่าเรื่องที่1นะคะก็คือลิซ่าซื้อบ้านที่ปารีสเถอะแฟนคลับเชียร์มากๆสำหรับเรื่องนี้ เรื่องที่2ก็คือลิซ่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ 7-Eleven กับ CPO นะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่1กันก่อน ต้องบอกว่ายังไม่จบจริงๆสำหรับการไปร่วมงานเซลีนปารีสแฟชั่นวีคเพราะตอนนี้นะคะก็ผ่านมาประมาณ1อาทิตย์แล้ว ทั้งสื่อต่างๆ และก็แฟนคลับของลิซ่าก็ยังออกมาทวีตพูดถึงเรื่องการไปร่วมงานครั้งนี้ของลิซ่าซึ่งก็มีหลายๆภาพหลายๆมุมและก็หลายๆคลิปถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆเรียกว่าแฟนคลับก็ยังคงหวีดต่อไปเพราะดีใจมากๆที่ลิซ่าได้ไปร่วมงานและลิซ่าได้รับความสนใจทั้งจากสื่อและแฟนคลับเป็นจำนวนมากจนล่าสุดนะคะมีคลิปแฟนคลับของลิซ่าออกมาพูดถึงลิซ่าบอกว่าลิซ่าน่าจะซื้อบ้านอยู่ที่ปารีสเพราะลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ของเซลีนก็ต้องอยู่ปารีสฝรั่งเศสซึ่งพอแฟนคลับคนนี้พูดแบบนี้นะคะต้องบอกว่าแฟนคลับทั่วโลกเลยเขาก็ออกมาเชียร์นะคะว่าถ้าลิซ่ามีบ้านอยู่ที่ปารีสคงจะดีไม่น้อยจริงๆกับเส้นทางการร่วมงานของลิซ่ากับดาราฮอลลีวูดและก็ศิลปินระดับโลกนั่นเองและมากับเรื่องที่2นะคะก็คือลิซ่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ 7-Eleven กับ CPO ถ้าใครจำกันได้นะคะก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าทางค่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง AIS นะคะได้ออกมาพูดว่าลิซ่าและทางค่าย YG ไม่ได้ต่อสัญญากับทาง AIS แล้วนะคะโดยทางค่าย YG ให้เหตุผลว่ามีการเดียวกับค่ายใหม่ซึ่งค่ายใหม่ก็เป็นคู่แข่งทางการค้ากับทาง AIS ทำให้ไม่สามารถต่อสัญญาได้นั่นเองซึ่งจากข่าวที่ออกมาบอกว่าทาง AIS เนี่ยเขายื่นข้อเสนอกันต่อสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้อยู่ที่ 60-70 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะล่าสุดทางด้านของ The Standard ก็มาพูดถึงข่าวนี้โดยบอกว่าลิซ่ากับทางค่าย YG เนี่ยมีการเซ็นสัญญากับทาง CPO เรียบร้อยแล้วนะคะโดยครั้งนี้ลิซ่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ 7-Eleven ซึ่งตอนนี้เหลือแค่การถ่ายทำโฆษณาเท่านั้นซึ่งคาดว่าค่าตัวในครั้งนี้ของลิซ่าจะอยู่ที่ราวๆ100ล้านบาทไทยสำหรับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแค่แหล่งข่าวเฉยๆนะคะยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนจริงๆจากทางค่าย YG และก็ทางบริษัท CPO นะคะซึ่งถ้าทางด้านของ The Standard ออกมาพูดถึงขนาดนี้นะคะโอกาสการเป็นพรีเซนเตอร์ของลิซ่ากับ 7-Eleven บอกเลยว่ามีสูงมากๆและไม่แน่นะคะอีกไม่นานอาจจะมีโฆษณาระหว่างลิซ่ากับ 7-Eleven ออกมาให้เราแฟนๆได้เห็นกันก็อาจจะเป็นได้ซึ่งโอกาสนั้นนะคะบอกเลยว่ามีสูงมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่ากันแค่นี้นะคะหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ